ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น เบื่อกักตัวไปไหนไม่ได้ดูฟุตบอลให้สนุกมากขึ้นเพราะพวกเราคือคนวัยมันพันฟุตบอลพร้อมบริการทุกท่านด้วยความรวดเร็วลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับอยู่กับคลิปชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ใน อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากคนคอบอลล่ะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการเวสต์แฮมยืมอาเรโอล่าเฝ้าเสา อันฟงส์อาเรโอล่าในทวารของปารีสแซงต์แชร์กแมงชีพจรลงเท้าอีกครั้งนะครับโดยล่าสุดโยกซบเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบยืมตัวพร้อมโวขุนค้อนเป็นทีมที่มีศักยภาพไม่ธรรมดาล่ะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันได้สัญญายืมตัวอันฟงส์อาเรโอล่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลนะครับพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านี่ถือเป็นการโลดแล่นในกรุงลอนดอนอย่างต่อเนื่องสำหรับอาเรโอล่าเนื่องจากฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นให้กับฟูแล่มแบบยืมตัวเช่นกันนะครับผมมีความสุขมากๆสำหรับผมแล้วมันถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรแห่งนี้ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือทีมเรามีขุมกำลังที่ดีมากๆฤดูกาลก่อนผมดูหลายๆเกมของเราดังนั้นผมรู้ดีถึงศักยภาพและความสามารถในทีมชุดนี้ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะได้เริ่มต้นกับสโมสรแห่งนี้นายประตูชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปีกล่าวทางนี้อาเรโอล่าจะได้สวมเสื้อขุนค้อนหมายเลข สิบสาม นะครับในการลุยศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ล่ะครับ ชูซะแล้วครับทางการเชลซีเซ็นเบตติเนลลี่เฝ้าเสา สิงห์ตะมันคลามเชลซีได้โกมือสามคนใหม่แล้วนะครับโดยล่าสุดกระชากตัวมาคัสเบตติเนลลี่อดีตทวารของฟูแล่มมาร่วมก๊วนแบบฟรีๆเรียบร้อยเจ้าตัวรับเหมือนฝันเป็นจริงที่ได้มาเฝ้าเสาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แหละครับเชลซีทีมแชมป์ยุโรปจากพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันการคว้าตัวมาคัสเบตติเนลลี่ผู้รักษาประตูเลือดผู้ดีมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวนะครับภายใต้สัญญาสองปีโดยในทวารวัย ยี่สิบเก้า ปีเพิ่งหมดสัญญากับฟูแล่มล่ะครับจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสามในทัพสิงโตน้ำเงินครามต่อจากเอดูอาร์เมนดี้และก็เกปาอาริซาบาลากาแทนดี้ของวิลลี่กาบาเยโลนะครับในทวารจอมเก๋าชาวอาร์เจนตินที่อำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากจบฤดูกาลล่าสุดเนื่องจากหมดสัญญาล่ะครับนี่คือสโมสรที่มีความพิเศษผมรู้จักแถวนี้เป็นอย่างดีดังนั้นมันจึงเป็นความฝันสำหรับผมในการย้ายมาที่นี่และตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรและจะพยายามช่วยเหลือทีมทีมนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เบตติเนลลี่เปิดใจแหละครับทั้งนี้เบตติเนลลี่ลงเล่นให้กับฟูแล่มไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบนัดตลอดระยะเวลากว่าทศวรรษที่อยู่กับสโมสรนะครับ ชูซะแล้วครับทางการอาร์เซนอลคว้าตัวเบนไวท์ค่าตัวแพงลิบ เซ็นต่อไม่รอแล้วนะสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้นักเตะรายที่สามมาสมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับหลังจากเปิดตัวเบนไวท์เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเรียบร้อยอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัวเบนไวท์ปราการหลังทีมชาติอังกฤษมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับโดยเบนไวท์ในวัย ยี่สิบสาม ปีที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็กองกลางตัวรับสัญญากับปืนใหญ่ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ส่วนค่าตัวอยู่ที่ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโดยไวท์เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาแล้วหลังจากที่ทำงานได้อย่างโดดเด่นสมัยที่เล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดโดยสัญญาแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พร้อมกับมีส่วนช่วยให้ยูงทองกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จก่อนที่สุดท้ายไบรตันจะเก็บไว้ใช้งานเองในฤดูกาลที่ผ่านมาล่ะครับทางนี้เบนไวท์นับเป็นนักเตะรายที่สามของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากนูโน่ ตาวาเลสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้านะครับแล้วก็อัลแบร์แซมบี้โลคองกามิดฟิลด์จากอันเดอร์เลชล่ะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม